โลกจะไม่พังเพราะภูเขาไฟ ไม่ใช่เพราะสงคราม และไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจ โลกจะเปลี่ยน เพราะใจหมู่คนกำลังไม่อยู่กับร่องกับรอย ดวงดาวบอกเราอย่างชัดเจน ปีนี้จุดระเบิดไม่ได้อยู่บนฟ้า แต่อยู่ใต้ผิวดินและในจิตหมู่ จากแผนภูมิ Cancer Solar Ingress ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์เดินเข้าสู่ศูนย์องศาราศีกรกฎตามระบบจากราศีนิรายนะ เป็นดวงเปลี่ยนฤดูของฟ้า และเป็นบทใหม่ของชะตาโลก ดวงในปี 2025 ครึ่งปีหลังนี้ มีสิ่งที่ไม่ธรรมดา ดาวหลากหลายดวงประจำอยู่ที่มุมชะตา ทั้งจุด IC จุด Descendant และจุด Midheaven ซึ่งคือแกนพลังงานของโลกและประชาชน จุด IC คือรากของบ้านฐานของใจแรงกรรมเก่า ปีนี้มีดาวสามดวงใหญ่ไปกองอยู่ตรงนั้นพร้อมกัน จันทร์กุม IC จิตหมู่ของประชาชนไม่เสถียร ความกลัวที่ไม่มีเหตุผล ความเครียดที่อธิบายไม่ได้ จะกระจายไปทั่ว เหมือนคนทั้งโลกพร้อมจะร้องไห้โดยไม่รู้ว่าทำไม เสาร์กุม IC ระบบโครงสร้างที่เคยเป็นรากฐาน เริ่มผุจากข้างใน บ้านแตก ความสัมพันธ์เก่า โครงสร้างครอบครัวจะถูกสั่นคลอน เนปจูนกุม IC แรงกรรมหมู่ในระดับจิตใต้สำนึกเริ่มแผ่ขึ้นมา สถาบันที่คนเคยศรัทธาอาจเผยด้านที่ไม่เคยเห็น ความจริงจะกลายเป็นสิ่งที่หาไม่ได้ เพราะฟ้าจะเต็มไปด้วยหมอก สามดวงนี้กุมกันเท่ากับระเบิดในใจมวลชน รอเวลา โลกจะไม่ปะทุด้วยอาวุธ แต่จะปะทุจากภายในใจ จุด Descendant คือจุดที่บ่งชี้ว่าโลกจะเจอผู้ท้าทายจากภายนอก การที่พฤหัสไปกุมอยู่จุดนี้ หมายถึงพันธมิตร หรือองค์กรระดับโลก อาจดูดีแต่มีวาระซ่อนเร้น ความช่วยเหลือแบบมีเงื่อนไข หรือข้อตกลงระหว่างประเทศที่บีบให้คนเล็กต้องยอม อุดมการณ์ใหญ่จะกลายเป็นแรงกดดันแบบแยบยล ความดีอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง มาร์สหรือดาวอังคาร คือพลังปะทะความกล้าความรุนแรง ในขณะที่ราหูคือกิเลสหมู่ แรงดึงดูดจากอดีตชาติ ความลุ่มหลง เมื่อทั้งสองเล็งกันตรงๆ หมายถึงปีนี้คือปีแห่งการตัดสินใจที่มาพร้อมกับความหลงผิด ผู้นำโลกบางประเทศอาจเปิดศึกแบบไม่ยั้งคิด ความรุนแรงจะถูกห่อด้วยคำว่าภารกิจ หรือศรัทธา และผู้คนจะพร้อมเอาชีวิตเข้าแลกกับความจริงที่ยังไม่เคยตรวจสอบ อาทิตย์คือจุดศูนย์กลางของระบบ พลูโตคือพลังแปลงร่าง แรงกลืนกิน หรือการล่มสลาย เมื่อทั้งสองเล็งกัน โลกจะเจอความจริงที่ไม่อยากรับ ผู้นำประเทศบางรายอาจถึงจุดเปลี่ยนชะตา ระบบอำนาจจะถูกเผยเบื้องหลังที่เคยปิด อะไรก็ตามที่ไม่โปร่งใสจะถูกเปิดโปงโดยไม่ต้องมีใครเปิด อาทิตย์เล็งพลูโตคือช่วงเวลาที่เงาใหญ่ที่สุดทาบลงมาบนแสงสว่างที่เราเคยเชื่อมั่น หากใจไหลไปตามฟ้า คุณจะกลัวทุกข่าวและเหนื่อยทุกวัน แต่หากใจตั้งอยู่ที่ศูนย์ คุณจะรู้ว่าทุกพายุมาเพื่อพัดใบไม้ที่ไม่ใช่ของเราออกไป ปีนี้คือบททดสอบของปัญญาเหนือข้อมูล และสติเหนือภาพลวง หากคุณต้องการอ่านบทความฉบับเต็ม พร้อมดวงจริง และการถอดรหัสทุกแง่ทุกมุม คลิกที่ลิงก์ใน description นี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรหัสฟ้าชะตาโลก อย่าลืมกด subscribe และแชร์ให้ผู้ที่ควรได้รู้ เพราะเราไม่ได้วิเคราะห์เพื่อทำนาย แต่เพื่อให้คุณตั้งตัวก่อนพลังงานจะพัดถึง